นี่ค่ะ เห็ดสวยๆ เลย มึงดู บานเบิด มึงขาท่อต้นกล้วยนี่ พุ้นน่ะ หลายคัก กำลังงามเลยค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ บานเน่าถิ่มก็เยอะแยะเลย ฝนตกใส่ วันนี้มากับพี่แอนจ้า มากับหมู่ บ่กล้ามาผู้เดียวดอก อันนี้ขึ้นราแล้วค่ะ เราก็ไม่เอา ดู เกิดอยู่ในซอก ช่วงนี้ก็จะเป็นเห็ดอันนี้แหละจ้า มื้อแลงสิเฮ็ดอัน พุ้นนะ มันบาน สิเฮ็ดอันนั้นกิน สิเฮ็ดซุปเห็ดกินมื้อแลง เฮ็ดคือยังซุปหน่อไม้นี่ ใส่เท่าที่มี <laughs> มีอะไรก็ใส่ ไม่มีก็ไม่ใส่นะคะ สไตล์ข่อย ว่าแต่แซ่บก็พอ <laughs> อุ้ย งามแฮง พุ้นนะ เยอะแยะเลยค่ะ เก็บบ่หวาดบ่ไหว อันนี้เขาเน่าหลายอยู่ เสียดายคัก อยู่ในเหง้าพุ้นนะ